สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ร้านกังหันฮวงจุ้ยมาแล้ว วันนี้นะคะเราก็ทำการทาสีนะคะ สีใบพัดของกังหันนะคะ วันนี้ออเดอร์ทั้งหมด 50 ชุดนะคะ ศาสตราจารย์กำลังทาสีค่ะ เพราะว่าวันนี้แดดดี วันนี้อากาศดีค่ะ ก็เลยทาสีกังหัน มีทุกสีเลยค่ะ กำลังทาสี ออเดอร์ 50 ชุด ตอนนี้เป็นส่วนของฐานกังหัน ยังไม่ได้ทาสีค่ะ เมื่อวานเพิ่งจะเชื่อมขา อันนี้คือส่วนที่เราทาสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีขาว ด้านหลังจะเป็นสีขาวหมดเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นสีขาว ข้างหน้าก็จะเป็นสีเหมือนที่เราเคยลงแต่ละคลิปและคลิปให้ดู ตัวนี้เป็น ฮะ ค่ะ กำลังทำการทาสีนะคะ นี่จะเป็นด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า มีสีฟ้า สีเขียวเนี่ยค่ะ มีหลายสีค่ะ กำลังจะทาสีบ่ายๆ ก็เราก็จะประกอบ เพื่อจะดู เพราะว่าเราทำชุดแม่ลูกขึ้นมาด้วยค่ะ ก็เลยจะประกอบขึ้นชุดแม่ลูกดูเนี่ยค่ะ ออเดอร์สำหรับวันนี้มีทั้งหมด 50 ชุดนะคะ กำลังจะทำขึ้นมา ฝากติดตามเพจกังหันฮวงจุ้ยเราด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักที่เพจได้เลย แล้วก็มีเบอร์ส่วนตัวด้วยนะคะ ก็ทักเบอร์ได้ 0816594242 คุณนาฏนะคะ แล้วก็เบอร์ 0816143058 ค่ะ มี 2 เบอร์ในการทักสนใจสินค้าได้นะคะ หรือจะมาดูงานตัวจริงที่ร้านตลาดโรงเกลือหนองบัวซอได้นะคะ ร้านจะอยู่ทางผ่านไปจังหวัดหนองบัวลำพูจะเจอเราก่อนกังหัน หน้าร้านเต็มหมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณร้านนะคะ ก็ขายเสื้อผ้าด้วย แล้วก็ทำ กังหันขายด้วย วันนี้แดดดี เนี่ยค่ะ นี่หน้าร้าน ถ้าลูกค้ามาก็จะเห็นหน้าร้านเราเลย อันนี้จะเป็น สินค้าที่เราโชว์ขายหน้าร้าน มีหลายแบบหลายราคาค่ะ หน้าร้านนะคะ ถ้าลูกค้าผ่านมาจากอุดรจะเข้าหนองบัวลำพูก็จะเจอร้านเราก่อน ไม่ไกลค่ะ จาก อุดร 20 กิโล วิ่งรถ ไม่ได้ลำบากนะคะ เจริญอยู่ 20 นาทีกม.ประมาณกม. 23 24 ค่ะ จากเนี่ยไปที่อุดร หนองบัวเลยเขาก็วิ่งผ่านเส้นนี้ค่ะ เนี่ย ของสินค้าตัวจริงก็จะประมาณนี้สีประมาณนี้ค่ะ ใช้งาน 20-30 ปีก็ไม่ซีดนะคะ เพราะว่ามันเป็นแผ่นมินิชีท เกรดดีค่ะ เราเลือกอุปกรณ์ เกรดค่อนข้างดี ก็มีพวกเสื้อผ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าแม่ค้าจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ ถ้าทำชุดแม่ลูกขึ้นเสร็จก็จะอัปเดตให้ลูกค้าดูเรื่อยๆ